สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาสอนทำผมนะคะ เราใช้หวี French comb แบบเมื่อกี้นี้ที่ยกขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงยางออกไปนิดนึง บิดเข้าด้านข้างนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ผมไม่ยาวมาก แล้วเราก็ซ่อนเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ซ่อนทั้งยางและซ่อนทั้งหางม้าที่มีอยู่นะคะ ซ่อนเข้าไปแล้วก็จัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ อืม เอามือจับๆดูนะคะ แล้วก็เอาหวี French comb ของเราเสียบสวนอีกด้านหนึ่งนะคะ ไปด้าน อย่างเช่นเสียบลงด้านขวา แล้วก็พลิกค่อยเข้ากลับไปด้านซ้ายแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะอยู่เป็นทรงกล้วยหอมนะคะ แบบนี้เลย ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ อืม แล้วก็จัดแต่งให้เรียบร้อยนะคะ ข้างหน้าเราก็ติดกิ๊บให้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ